ว่ายทำไมเนี่ย นี่คือ เกาะ ฮัตชูแปลว่าอะไร เผือกม้า มันเป็นรูปเผือกม้านี่ โค้ง
อ๋อโฮชูเหรอ
ฮัตชิวฮัตชิว
จบแล้วมั้ง
โยกเยก
แม่ กล่อมเด็ก
น้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอ มา หางอ ก็โยกเยกดูสนุกนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ
สนุก
โอ้ยจุดชมวิว
เอาได้ เอาได้ ตอนนี้ทุกคนคล่องมากขึ้น หลังจากที่ลงไดฟ์แรกกันแล้วไปพักผ่อนกินข้าวกันแล้ว ดูดิ ดำกันงนเงียนงนเงียน
รีบลงไม่ใช่เมาเรือใช่ไหม
เออพี่ลงเรือกลัวเมาเรือนะ
คุณคะอยู่ไหนคะ
ปลาตรงนี้สวยมาก
ที่นี่ที่ไหน
ที่นี่ กลางหัวใจอันดามัน
อ๋อปลาเยอะมาก
คือถ้ามองจากด้านบนนะคะ มันจะเป็นรูปหัวใจ ซึ่งเราก็ไม่ต้องดูหรอกเพราะว่าเรามองไม่เห็นแต่เราเข้ามาแล้วเราก็ยังงงอยู่ว่าเราเข้ามาทำไม <laughs> แต่ถามว่าปลาเยอะไหมเยอะอยู่นะ แล้วก็แต่ความอุดมสมบูรณ์จะสู้อันอื่นไม่ได้ นะคะ โดยเฉพาะตอนเช้าสุดเนี่ยอันสมบูรณ์สุดละ แต่เพียงแต่ว่ามีปลาใหญ่ๆ เมื่อกี้เจอปลาไหล
ปลานกแก้ว
ปลานกแก้วเป็นฝูงเลยอ่ะ มีปลาเก๋านะคะเออปลาเก๋าที่หาเรื่อง
ปลาเก๋า แล้วก็มีปลาอันหนึ่งที่มันขี้เล่นขี้เล่น
ใช่ มีปลาขี้เล่นด้วย
ปลาอะไร
ปลามันเล่นกับคนด้วยเมื่อกี้
เหรอ
ใช่มันงับเล่นเล่น
แต่สิ่งที่ระวังในที่นี่คือหอยเม่นจะเยอะหน่อยนะคะแล้วก็น้ำค่อนข้างจะตื้นดังนั้นเราก็จะระวังตากล้องเรานะคะให้เอาขาพาดพวกเราไว้นะคะ <laughs> เอาขาพาดบุ๋มไว้ อย่างนี้ไว้
ถ้าโดนหอยแม่นไม่รู้ทันนะ
เอาขาพาดไว้อย่างนี้นะคะ อันดาไปละลาลงเตรียมสิ เป็นการถ่ายรายการที่จะต้องแตกต่างจากชาวบ้านแน่นอนลูกคนอื่นนะ present ลูก คนเนี้ยอันดา
กล้วยอร่อยเนาะ สนุก
ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมน้ำใสเขาสวยค่ะซึ่งเป็นโรงแรมแบบดูหรูหราไฮโซมากอ่ะคือหลายคนกลัวว่าถ้ามาระนองนะจะแบบโรงแรมจะเป็นยังไงจะสวยไหมจะ เลิศตะลึงตั้งแต่ทางเข้ามาแล้วนะคะด้วยทางเข้าที่มีการตกแต่งอย่างสวยงามเชื่อว่าครอบครัวชอบอย่างแน่นอนเงียบสงบแล้วก็สะอาดสะอ้านหรูหราได้บรรยากาศของรีสอร์ทเต็มเต็ม ดา วันนี้ไปตั้ง4เกาะสนุกไหมลูก
สนุก
ดีใจไหมแม่มาทำไหม หนูอยากมาที่ราบลุ่มเนี่ยแม่ก็พามาที่ราบลุ่มจังหวัดระนอง <laughs> แล้ววันนี้4เกาะมีอะไรบ้างเล่าสิเล่า
น้ำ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 ค่ะก็มีปลา มันมีปลาตัวหนึ่งน่ารักมากเลย ใช่ควรมาจะได้เจอปลาตัวนั้นเพราะมันขี้เล่นมาก
ที่ชอบคือความอุดมสมบูรณ์ ของทะเลเขาค่ะปะการังคือแบบปะการังเขากวาง ดอกไม้ทะเลซีแฟนเต็มไปหมดเลยอ่ะ เลิศน่ะแล้วก็ที่สำคัญก็คือ รอยยิ้มของคนที่แบบพอเราเริ่มไปทีละเกาะทีละเกาะคนที่ไปด้วยกัน ประมาณ20คนน่ารักอ่ะแล้วก็ได้ความอบอุ่นดูแลกันเหมือนลูกหลาน <laughs> ดีมากๆเลยค่ะแล้วก็ที่ต้องขอบคุณมากๆคืออันดาขอบคุณสวยๆนะลูกขอบคุณแกรนด์ทราเวลค่ะ บริการดีมากน่ารักมากเลยสุดยอดแนะนำเลยค่ะแนะนำ
ผมยังไม่ได้หวีเลย
ฟันแตกหรือยัง
แปรงแล้วก็กินขนมแล้ว
หัวลูกนางงาม โอ้โหพันได้อีก หวีโรงแรมไม่สามารถใช้ได้หักไปเลย แปรงขนหมายังไม่ยากขนาดนี้เลย ไปไหนเนี่ย ไม่หวีผมไม่รู้มันยากขนาดนี้